นอาจารย์เขาสั่งไว้เอ๊ะมองแปลกๆนะเมเนื้อคู่เป็นผู้ชายถ้าเจอที่ไหนไอเกี่ยวแม่คิ้วตอขอป้องพี่ลมรักนอง ไีอยู่มันจะมาเกลียวใช่แน่นอนโค้หน้าหวานอย่างงี้เป็นสีมันแน่นอนจิ้งดาำเลยแหมอ๋อเฮ้ยหดูจะใช่เหรอพ่อนกเอ้ยนกพรั์ไว้ตายแล้วใจเสียวเป็นไม่ชั่วขณะไม่น่ามากับมันเลยใช่แน่นอนโต้ตอบไปทีใช่แน่นอนโอ๋ยนกพรัตแหมจะมาเกี่ยวพินัทชัยอนันต์ หัวอกสะทกยืนสะทานเมื่อเห็นน้องนั้นโอ้ยจะมาจับอะไรแล้วเนี่ยแ<ด>บ๊เราเราไปกันก่อนดีไหมเมื่อเห็นไอองนั้นมาเขียวครับพี่นีไปพาตัดจะให้สมัมผัสเพียวเพียว เลิมเลยเคลิมเคลิ้มเลลิ้มพูดเองตอบเองนี่เจ้ามาเกี่ยวข้าได้อย่างไรก็เจ้านั่นแหละเป็นผู้ชายคนแรกที่โตตอบข้าสอบมาหลายคนแล้วไม่มีใครต่อเลยอ้าวเหรอแสดงว่าเจ้ามีใจให้กับข้าเฮ้ยนี่นี่เป็นเนื้อคู่ข้าพอจาบ้าหรือไงที่เป็นผู้ชายอ้าวสามสอบพอนุ่มไอ้นี่แหละคือทหารคิดกบฏต่อข้าเหรอสองคนเนี่ยเหรอไอสองคนนี้แหละ